กลับเข้าสู่ช่วงที่สามของรายการคนหลังข่าวกับคนทันโรคค่ะ คุณผู้ชมค่ะโรคมะเร็งนี่ถือว่าติดอันดับหนึ่งในสิบของสาเหตุที่ประชากรโลกเสียชีวิตนะคะ กลับเข้าสู่ช่วงที่สามของรายการคนหลังข่าวเป็นประจำทุกวันจันทร์ Health Secret by ดอกเตอร์อรวรรณที่คุณหมออรวรรณกิจเชวงกุลจะมาให้คำแนะนำในการดูแลสุขภาพแบบศาสตร์องค์รวม ดูแลทั้งร่างกายและจิตใจให้แข็งแรงปลอดภัยห่างไกลโรคคำแนะนำของคุณหมอนำมาใช้ในชีวิตประจำวันได้ง่ายๆไม่ยากเลยนะคะในขณะเดียวกันคุณหมอก็จะแนะนำให้เราได้รู้จักนวัตกรรมที่ใช้ดูแลสุขภาพก็เป็นตัวช่วยที่ดีทีเดียวละค่ะที่ทำให้เรานั้นดู smart สดใสและอ่อนวัยไปตลอดกาลส่วนในสัปดาห์นี้นะคะคุณหมอบอกว่ามีอีกหนึ่งเรื่องราวดีๆที่อยากจะนำมาฝากกันคืออยากจะให้มีการเตรียมตัวเตรียมความพร้อมของร่างกายเพื่อที่จะรับมือกับโรคที่จะมาพร้อมกับความชราจะต้องทำอย่างไรบ้างแล้วรายละเอียดเป็นแบบไหนไปติดตามด้วยกันค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับ Health Secret by ดอกเตอร์อรวรรณอีกเช่นเคยนะคะ ก็มีคำถามเข้ามานะคะว่าเราจะเตรียมตัวอย่างไรที่จะรับมือกับโรคที่มากับความชรานะคะ ซึ่งความชราเนี่ยทุกคนเนี่ยต้องทำใจก่อนค่ะว่ายอมรับว่านี่เป็นกฎธรรมชาติ ซึ่งทุกคนจะต้องเข้าสู่วัยชรานะคะ เมื่อเรารู้ล่วงหน้าเช่นนี้ว่าต้องเกิดขึ้นแน่นอน แล้วเราก็ต้องจากชีวิตนี้ไปเนี่ยทุกๆคนนะคะ เกิดแก่เจ็บตายเป็นวัฏจักรปกติ แต่เราก็ต้องมีการเตรียมพร้อมนะคะ นอกจากเตรียมพร้อมทางใจที่จะยอมรับความจริงนะคะ เมื่อเรารู้ว่าความจริงจะมีอะไรเกิดขึ้นเนี่ย เราก็ป้องกันได้นะคะ เตรียมตัวป้องกัน เพราะศาสตร์การแพทย์ชะลอวัยปัจจุบันเนี่ยไปได้ไกลมาก สามารถตรวจยีนได้ก่อนนะคะ ว่าเรามียีนรหัสพันธุกรรมอะไรที่จะก่อโรคอะไรในวัยไหนได้ แล้วเราก็สามารถวางแผนล่วงหน้านะคะ เช่นกันเนี่ยโรคที่มากับความชราเนี่ยทุกคนก็จะรู้ว่ามา มาพร้อมความเสื่อมนะคะ ตั้งแต่ เราจะมีลักษณะภายนอกที่ให้รู้ก็เช่นผิวพรรณเริ่มร่วงโรย ผมเริ่มงอกนะคะ สายตาเริ่มฝ้าฟาง ความจำเริ่มลดลงนะคะ เรี่ยวแรงน้อยลงกล้ามเนื้อชักลีบลงนะคะ หลังที่เคยตรงก็เริ่มค่อมนะคะ แล้วก็ตามมาด้วยโรคปวดข้อบ้าง ไม่เหมือนเดิมบ้าง อย่างต่างๆเหล่านี้เป็นสิ่งที่มาพร้อมๆกับความชรา แต่ไม่จำเป็นที่เราจะต้องป่วยหรือมีอาการเช่นนั้นทุกๆคนนะคะ เพราะสิ่งเหล่านี้เราสามารถที่จะป้องกันได้ค่ะ นั่นเรารู้ล่วงหน้าเช่นนี้ก็ต้องดูแลตัวเองตั้งแต่เนิ่นๆนะคะ ก็อยากจะเตือนผู้ที่ยังไม่ได้มีโรคเหล่านี้ให้ เริ่มระมัดระวังแล้วก็เริ่มบำรุงร่างกายตนเอง นอกจากด้านจิตใจนี่ก็คือการฝึกฝึกจิตให้แข็งแรง ให้เป็นคนที่ง่ายๆนะคะ simple and easy นะคะ ไม่ยึดมั่นถือมั่นก็จะไม่ทุกข์ เวลาเราทุกข์กับความเครียดเนี่ยมันก็จะลงไปสู่ร่างกายทำให้ร่างกายเกิดกรดไหลย้อน เกิดความเครียดไปจนถึงเกิดอนุมูลอิสระมากมาย เป็นทำให้เราชราเร็ว แล้วก็เกิดมะเร็งได้ด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยจิตเป็นนายกายเป็นบ่าวเป็นข้อที่หมอย้ำเสมอ จากอันที่สองก็คือเราก็ต้องมาดูแลทางร่างกายนะคะ ก็คือต้องทำอย่างไรที่จะให้สุขภาวะคือ health span นะคะ ช่วงเวลาแห่งความที่มีสุขภาวะที่ดีเนี่ยยาวนาน พร้อมๆกับมี life span ที่ดี life ก็คืออายุขัยที่ยืนยาว ทุกคนอยากจะมีอายุยืน เพราะเรารู้ว่าการที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์เนี่ยเป็นโชคดีอย่างยิ่ง ซึ่งเราจะได้ได้มีโอกาสที่จะทำความดีนะคะ แล้วก็ถ้ายิ่งอายุยืนก็มีโอกาสทำความดีได้มากขึ้น แต่ก็เราต้องการยืนแบบมีสุขภาวะคือ health span ที่ดียืนยืนแบบแข็งแรงนะคะ ไม่ใช่อายุยืนแบบเป็นโรคแล้วต้องพึ่งคนอื่น ตรงนี้ก็ต้องสร้างด้วยตัวเองค่ะ สุขภาพที่ดีเนี่ยไม่มีการซื้อขายนะคะ มาจากการดูแลตัวเองด้วยด้วยความมีวินัย ตั้งแต่เรื่องการกิน การทานอาหารที่ถูกต้องนะคะงดพวกปิ้งย่างทอด แล้วก็งดพวกพวกที่มันๆหวานๆพวกนี้มีผลต่อสุขภาพให้ไม่ดี ทานแต่พอเพียงนะคะ ไม่ทานเกินนะคะ แล้วก็ทานแค่พออิ่มสัก เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ต้องหยุดแล้ว อย่าให้ overeating นะคะ แล้วก็งดแป้งแป้งมันๆ เพราะเหล่านี้หวานๆนี่ก็จะไปเปลี่ยนเป็นเป็นไขมันในร่างกายนั่นเองในที่สุดนะคะหนึ่งก็คือเรื่องอาหาร สองก็คือการออกกำลังกาย แล้วต้องมีการออกกำลังกายบ่อยๆทุกวัน เพราะว่าเป็นสัจธรรมที่พบแล้วว่าร่างกายเหล่านี้นะคะ ยิ่งออกกำลังกายยิ่งแข็งแรงค่ะ ยิ่งใช้แรงงานยิ่งแข็งแรง แต่จิตใจเนี่ยยิ่งสงบไม่ฟุ้งซ่านนะคะ คิดเรื่องดีๆ คิดบวกไว้เนี่ยไม่ไม่เป็นคนวิตกกังวลเครียดเนี่ยก็จะแข็งแรงเช่นกัน กายเนี่ยต้องใช้งานใจต้องนิ่งๆนะคะ นี่คือเคล็ดลับ ออกกำลังกายแล้วก็คือเรื่องการพักผ่อนนอนหลับค่ะ พวกเราเนี่ยได้มีการซ่อมแซมร่างกายก็คือช่วงการหลับนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยหลับให้ดีมีความสุขก็ต้องหลับตามนาฬิกาชีวิตค่ะ เพราะว่าเรามีฮอร์โมนที่จะหลั่งออกมาช่วยซ่อมแซมในตอนกลางคืน เพราะฉะนั้นเราควรจะได้นอนตอนกลางคืนนะคะ ช่วงที่ควรเข้านอนก็คือช่วงสี่ทุ่มนะคะ ไม่ไม่เกินสี่ทุ่มครึ่งเนี่ยนะคะ ก็จะทำให้มีการหลั่งสารเมลาโทนิน ซึ่งเป็นสารช่วยซ่อมแซมร่างกายได้ดีมาก หลั่งสารโกรทฮอร์โมน ซึ่งเป็นฮอร์โมนแห่งการคงซึ่งทุกๆอวัยวะของเราเนี่ยให้อยู่ยงเป็นหนุ่มเป็นสาวได้ เพราะฉะนั้นนี่คือเคล็ดลับง่ายๆ ซึ่งเราสามารถทำได้ แต่ด้วยความมีระเบียบวินัยและตระหนักรู้ในสิ่งเหล่านี้นะคะ ก็สิ่งที่ง่ายที่สุดก็คือใจค่ะ เพราะอยู่กับตัวเราเอง อยู่ที่แค่ความคิดคลิกเดียวของเราเนี่ยเราคิดให้ถูก เราก็จะดำเนินชีวิตไปในทางที่ถูก แล้วก็จะมาถึงวัยชราอย่างมีคุณภาพนะคะ ทุกคนต้องเข้าสู่วัยชราค่ะ แต่ปัจจุบันเนี่ยวงการแพทย์เนี่ยก้าวหน้ามาก มีการตรวจยีนได้สำเร็จ มีการเปลี่ยนยีนได้ด้วยนะคะ ซึ่งตอนนี้เราก็จะได้ทราบข่าวดีเรื่องมณีแดง เรื่อง เรื่องการแก้ไขยีนชราเนี่ยให้กลับมาทำงานเหมือนตอนยีนที่เป็นหนุ่มเป็นสาวได้ ซึ่งไม่เกินสองปีเนี่ยก็จะได้คำตอบที่นอกจากชะลอวัยได้แล้วยังย้อนวัยได้ด้วยค่ะ ก็ขอให้มีความสุขนะคะ มีความหวัง แล้วก็ การที่ได้เป็นผู้ให้เนี่ยย่อมดีกว่าการเป็นผู้รับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตราบใดที่เรายังมีลมหายใจ เรา สร้างตัวเองให้แข็งแรงเพื่อที่จะไปช่วยคนอื่นได้เนี่ยชีวิตก็จะมีความสุขที่เรารู้สึกว่าตัวเองมีคุณค่าค่ะ เพราะฉะนั้นปีใหม่นี้นะคะ ขอให้ทุกคนมีความหวังทุกอย่างแก้ไขได้กลับมาเริ่มต้นชีวิตใหม่ เพื่อชีวิตข้างหน้าที่แข็งแรงกว่าเดิมค่ะ สวัสดีค่ะ
สัปดาห์หน้ากลับมาตามกันต่อนะคะว่า Health Secret by ดอกเตอร์อรวรรณคุณหมออรวรรณกิจเชวงกุล จะมีเรื่องราวอะไรที่น่าสนใจมาแนะนำกันต่อบ้าง ต้องห้ามพลาดเลยละค่ะ รายการคนหลังข่าวจบลงแล้วนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามจะได้ไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจ นอกเหนือจากนี้เรายังมีอีกหลายแพลตฟอร์มช่องทางออนไลน์ให้คุณผู้ชมได้ติดตามค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook Application TikTok Instagram และ Twitter เพียงแค่ค้นหาคำว่าคนหลังข่าวเท่านั้น คุณผู้ชมจะไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจและทันสมัยอย่างแน่นอน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการค่ะ